ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องเทคนิคมีดสั้นนะครับนะ แต่วันนี้ คลิปนี้นะครับผมจะ เอาเทคนิคของวิชามือเปล่านะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ 18 คว้าจับเส้าหลินนะครับนะเป็นชิ้นนา นะครับเป็นมือเปล่านะครับนะผมจะลองเอาเทคนิคจากคลิปนั้นนะครับนะมาประยุกต์ใช้กับมีดสั้น นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะพอได้ไหมนะครับนะซึ่งจริงๆมันได้นะมันได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูผมสาธิตให้ดูก่อน ทวนจากคลิปที่แล้วก่อนนะครับเอาได้แป๊บนึง คลิปที่แล้วนะล่าสุดนะครับนะคือ ถ้าทีเต็งหลอกขุกนะครับตะปูเหล็กต่อกระดูก เทคนิคของการใช้ นี่นะ ใช้ศอกนะ คอนเซ็ปต์ของมันก็คือการนี่ครับนะ เดี๋ยวนะครับเอาใหม่อีกรอบนึงนะ เข้า แล้วศอกนะทีนี้มาดูว่าถ้า ผมจะปรับเอาใช้กับมีดสั้นเนี่ย มันจะได้ไหมครับนะซึ่งแน่นอนครับมันไม่มีทางทำเหมือน มือเปล่าได้เป๊ะๆเพราะว่าสมมติต่างคนต่างมีมีดนะครับแต่ถ้าผมไม่มีมีดมือเปล่ากับมีดนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ก็จะพอใกล้เคียงกันอยู่นะแต่นี้เรามาดูว่าถ้าเรามีมีดด้วยนะใช้กับเทคนิคของมีดสั้นด้วย โอเค สมมติว่าจะนบโจมตีที่ทางไหนก็ได้ก่อนแล้วแต่ นะครับนะสมมติมาลักษณะนี้นะ สมมติเขาแทงมาใช่ไหม นะผมปาดไปละนะเมื่อกี้ปาดไปแล้วแผลนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวปรับให้ดูก่อนนะครับ คือปกติผมจะสดจากหน้างานนะครับนะ จะไม่ค่อยได้เตรียม เทคนิคมาก อย่างเมื่อกี้ สังเกตนะครับนะจังหวะที่ผมปัดเนี่ย ผมควงแขนเขาไปด้วยพร้อมกับ ปาดไปด้วยนะซึ่งเข้าไม่เข้าไม่รู้นะอยู่ที่มีดคมไม่คมกางเกงเขาใส่หนาหรือเปล่านะครับนะแต่โอเคจังหวะนี้มันไปละ นะเมื่อกี้พอเข้าจังหวะนี้ละนะทีนี้แหละนะครับ ถ้าที่เต็งหลอกกุกเมื่อกี้ที่ใช้ศอกนะเราจะใช้ได้ไหมถามว่าจังหวะนี้บางคนอาจจะเห็นแล้วว่ามัน อาจจะได้นะครับนะแต่ตรงนี้เราต้องมาดูนะครับว่าเรามีอาวุธนะเขามีอาวุธในมือเรามีอาวุธในมือนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราปุ๊บแล้วเราจะเข้าไปตีเลยเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยง ครับควรเป็นขั้นตอนระดับ2ถัดไปนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการคุมอาวุธเขาก่อนนะควบคุมอาวุธเขาก่อนด้วยอย่างเช่นลักษณะนี้ผมอาจจะใช้การเอาแขนเขาติดตัว นะเพื่อกันเขาขยับ นะซึ่งตรงนี้เขาอาจจะดึงแขนหรืออะไรเนี่ย จะลองดึงจะเห็นไหมจะสองมือช่วยก็ได้ดีก็ได้นะ ครับนะเราคุมไว้เพื่อไม่ให้เขาถอนมีดออกพยายามจะปาดได้ก่อน นะ ผมคุมไว้ นะเอาให้ปลอดภัยก่อนนะครับแล้วมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะช่วย save เผื่อว่าบางทีเขาอาจจะเอามือข้างนั้นเข้ามาจับมาตีมาช่วยนะบางคนมองดูลักษณะแบบนี้อาจจะคิดว่ามันดึงออกง่ายนะ แต่ลองทำทุกวิถีทางแล้วดึงออกดิ จะงัดจะง้างจะยกจะพยายามยังไง ลองลงนิดหน่อย มันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะหนึ่งมันติดตัวผมสังเกตไหม มันติด และแขนเขาอยู่ในลักษณะที่มันเหยียบ มันค่อนข้างจะมีพื้นที่จำกัดในการที่เขาจะถอนข้อศอกแต่ถ้าอย่างเงี้ย เขาดึงศอกได้เห็นไหม แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันเกิดอาการติดพื้นที่มันมีน้อยมาก แล้วแขนเขาอยู่ในลักษณะที่มันเหยียดเกือบตัวตึงเลยนะ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ค่อยมีพื้นที่ แล้วศอกถูกคุมไว้นิดนึงนะเพราะฉะนั้นเขาเลยจะดึงกลับนะมันค่อนข้างจะยาก นะครับ ลองยกขึ้นหน่อย ยกผมหนีบไว้สังเกตนะครับนะ นะโอเคจังหวะนี้แหละมันถึงจะเริ่มใช้ได้ละ มาอาจจะเนี่ย จังหวะที่เขาพยายามดิ้นเนี่ยผมอาจจะ คือบางคนอาจจะคิดว่าพอจังหวะแทงศอกไปเนี่ยเขาอาจจะเอามือ คือบางทีนะครับบอกเลยนะสถานการณ์ เวลาเนี้ยมันวัดกันที่ความเร็วนะครับใครเร็วกว่า นะใครเร็วกว่าโอเคนะ ถ้าผมช้าแน่นอนมันไม่ค่อยได้ผลแน่นอนแต่ถ้าผมปุ๊บคุมแล้วผมเร็วกว่า ในการเข้าทำแล้ว ทำอย่างอื่นต่อ โอเคมันย่อมได้ผลเอาใหม่นะครับ จังหวะนี้มาละ พอเขาพยายามจะเริ่มขัดขืนเนี่ยผมตีก่อน ด้วยศอก นะทำให้เขาคล้ายๆเหมือนการช็อกอ่ะทำให้เขา เจ็บทำให้เขาเกิดอาการสะดุ้งเจ็บสะดุ้งหรือว่าดึงความสนใจจากตรงนี้ไปนะสังเกตถ้าโดนศอกแล้วตัวเขาไปละ สังเกตนะครับแขนมันยิ่งเหยียบนะไอ้ตรงเนี้ย ทำให้ผมจัดการแขนเขาได้ง่ายขึ้น นะได้ง่ายขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นการ ปาดสังเกตนะครับผมรีบปาดเลยเพราะมีดผมอยู่ใกล้สมมุติว่ามันเป็นคมเดียวแล้วกันนะถ้ามันเป็นสองคมนี่ง่ายเลย แต่คมเดียวเนี่ยก็ต้องพลิกนิดนึงผมอาศัยมันอยู่ใกล้อ่ะความสนใจตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ละผมไปละ ปาดก่อนเอาให้หลุดนะ ส่วนหลุดไม่หลุดว่ากันแต่ ผมเชื่อว่ามันต้องหลุดอ่ะถ้ามันโดนลักษณะนี้นะเฉือนเข้าไป นะครับ นะ ทีเนี้ย <coughs> ก็ต่อเนื่องได้ละ เห็นนะครับ สังเกตนะครับว่า มันเอามาใช้ประกอบเฉยๆนะครับแต่องค์ประกอบหลักๆก็ยังเป็นมีดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าผมเอาเทคนิคของมือเปล่ามาใช้แล้วผมไปโฟกัสที่ เทคนิคของมือเปล่าจนลืมอาวุธนะ ผมให้ความสนใจที่อาวุธก่อน ที่ตัวอาวุธก่อนแล้วใช้เทคนิคของมือเปล่าในการเสริมนะครับในการเสริม นะเป็นตัวเสริมนะครับใช้ในลักษณะของการอะไรไง ดึงความสนใจ จะต้องอาการนี้ นะ ผมทับศอกนะครับแทงเขากันได้ไหมผมทับศอกเข้าไป กระแทก นะ ไม่เห็นหรือเปล่า โอเคนะเกิดอาการนี้ใช่ไหมเห็นไหม ผมไปละ ผมใช้มีดเล่นที่มือเขาละที่นิ้วเขาละปาดไปก่อน นะครับ มาละแขนเขาติดสังเกตนะครับนะ อันนี้ง่ายขึ้นที่ผมจะแทงหรือว่าจะบีบแขนหักแขนเขายังไงก็ตามนะครับนะ ต้องฝึกการเคลื่อนไหวให้มันไหลอะครับนะไหลแล้วต่อเนื่อง โอเคครับเรามีกรอบ ที่ต้องฝึกมีกรอบของการเคลื่อนไหวนะครับแต่อย่าเป็นกรอบซะเองเข้าใจตรงนี้นะ คือเขาฝึกให้เราสร้างกรอบขึ้นมาก่อน มีกรอบให้เราฝึกนะครับแต่บางคนส่วนมากพอฝึกแล้วมันใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเขากลายเป็นกรอบซะเองอ่ะ เป็นกรอบที่มันแข็งๆมันเคลื่อนไหวไม่ได้ มันก็เลยไม่ไหลลื่น เกิดการชะงักไปต่อไม่เป็นเวลาเขามีการโต้ตอบ นะครับนะเพราะฉะนั้น หลักการเลยคอนเซ็ปต์เลยคือเคลื่อนไหวให้เป็นอิสระ อยู่ภายในกรอบ ครับเมื่อเรามีกรอบใช่ไหม <coughs> เมื่อเรามีกรอบอยู่ แต่ในกรอบมันมีที่ว่างอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เคลื่อนไหวอาจจะนกคัดคืนเรียนเล่นสด นะ ให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระภายในกรอบ นะไม่ว่าเขาจะ ขัดขืนหรืออะไรยังไงก็ตามนะครับนะ เราจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบของความเป็นวิชาของเราอ่ะนะครับนะสไตล์ของเรา แต่ถ้าไปยึดติดกลายเป็นกรอบเลยเนี่ยบางทีมัน สมมติเราเรียนมาอย่างนี้ นะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้แทงอย่างเงี้ยเกิดเขาไม่ได้หยุดให้เราอย่างเงี้ยหรือ นี่เลย แล้วทำอย่างอื่นอ่ะ บางคนยึดติดเกินนะครับมันกลายเป็นกรอบนะทำให้การเคลื่อนไหว มันตามไม่ทันนะครับ เคลื่อนไหวให้เป็นอิสระภายในกรอบนะครับ <coughs> โอเคมันจะหลุดออกไปจากนอกเรื่องที่ต้องการนำเสนอโอเคเมื่อกี้ผมใช้ไปแล้วนะเทคนิคของมือเปล่า นะ18คว้าจับ ไอตัวที่เต็งหลอกกุกนะครับนะการใช้ศอก นะการใช้ศอก ปึ๊บนิดนึง กันนี้ได้ก็ได้ นะ <coughs> อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้ผมก็ไม่พยายามจะใช้ศอกนะ มันก็อาจจะทันอาจเร็วอาจจะเร็วกว่าแต่มันก็ยังไม่ชัวร์ว่าผมทำไปแล้วเนี่ย มีดเนี่ยเขาอาจจะ ตวัดมาหรืออะไรก็บ้านไปนะครับนะเพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับตัวอาวุธก่อน กับการ control เขาก่อน นะ เมื่อมีโอกาสจริงๆแล้วมีดเขาหลุดมือแล้วหรืออะไรแล้วค่อย ใช้ นะครับนะดูใหม่อีกรอบนะครับ จากมือเปล่านะ จากมือเปล่าเทคนิคของนี้นะครับ ผมเอามาปรับใช้กับมีด ซึ่งไม่ว่าจะเกิดลักษณะไหนก็ตามคือ นกการปึ๊บเห็นอย่างนี้ไหมผมพับศอกละกระแทกละ แล้วค่อย นะครับ <coughs> นะ หรือมา ใช่ไหมพอจะมานี่ปุ๊บ ปาดละ นะครับก็เอามาประยุกต์กันได้นะครับนะถ้าเราเข้าใจ นะครับเข้าใจการเคลื่อนไหวของมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเยินเยอะนานไปครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ